วันนี้เนี่ยก่อนที่จะบอกว่ารื้อโครงสร้างเนี่ยคือรื้อโครงสร้างมันต้องรื้ออยู่แล้วรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทำอย่างไรถึงมีการทำสัญญาที่เสียเปรียบเอกชนเหมือนสัญญาทาสเป็นการตั้งข้อสงสัยจากดิฉันแทนประชาชนว่าทำไมต้องไปทำสัญญาเสียเปรียบกับเอกชนอย่างนั้นยกตัวอย่างอย่างเดียวนะคือโครงสร้างพลังงานเสียเปรียบหมดยกตัวอย่างไฟฟ้าเราไปเซ็นสัญญาไปให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยนะผลิตไฟหนึ่งเกินความต้องการของประเทศ ประเทศเนี่ยใช้ไฟพีคสุด สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์แต่ขณะนี้ผลิตนะเซ็นสัญญาไว้นะแต่ไม่ได้ผลิตนะ
ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าเมกะวัตต์และก่อนจะจบครม.นี้เพิ่มให้อีกเราเลยมีไฟสำรองสูงถึง ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเราอยู่เศรษฐกิจขาขึ้นไม่เป็นไรนะแต่วันนี้
ค่ะ
เอฟ ดี ไอ การลงทุนต่างประเทศของเราเตี้ยต่ำจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ มีเหตุไหนที่ต้องตั้งไฟสำรองขนาดนั้นอันที่สองทำไมจะต้องใช้แก๊สและแก๊สเนี่ยในอ่าวไทยมีอยู่น้อยแทนที่จะมาใช้ผลิตไฟก่อนเอาไปขายกำไรก่อนแล้วก็ซื้อแก๊สแพงมาและขณะเดียวกันไม่สนับสนุนให้เกิดโรงไฟฟ้าชุมชนซึ่งมันควรจะเกิดมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เกิดเพราะอะไรมันมีเรื่องลับลมคมในเรื่องผลประโยชน์หรือไม่
ค่ะ
วันนี้ประชาชนต้องเสียค่าไฟฟรีๆลองไปดูบิลค่าไฟนะคะ
ค่ะ อ่ะ
ค่า FT ค่าพร้อมจ่ายอย่างน้อย
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหน่วยแต่โรงไฟฟ้าไม่ได้ผลิตสักเม็กเดียวสักหน่วยเดียวแต่ประชาชนต้องจ่ายปล้นประชาชนไหมคะอย่างนี้
ซึ่ง